ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับที่ เปิดเจอคลิปนี้นะครับหรือว่า ติดตาม คลิปนี้นะครับผม ก็วันนี้ผมจะ นำเสนอ ปุ๋ยพิเศษนะครับผมปุ๋ยโดย เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้ธรรมชาติ เขาจัดการเองนะครับผม ก็คือปุ๋ย นี่กองนี้ ไม่รู้เป็นเศษหญ้านะครับเศษวัชพืชเศษกิ่งไม้ใบไม้ต่างๆนะครับ ก็ที่เขาตัด หญ้าผมก็ไปขอเข้ามานะครับผม ตัดหญ้าทำความสะอาดที่จริงมันกองใหญ่กว่านี้กองโตนะครับ อยู่มาแค่วันหนึ่งนะครับมันก็ยุบตัวลงมานี่ฮะ แต่กองโตเริ่มเทิมเลยนะครับมันจะยุบตัวลงมานะครับ ก็เป็นเศษหญ้า สดนะครับผม ที่เขาตัดมานะครับผมก็ขอเข้ามา ได้ 2-3 กระสอบนะครับ เนี่ยประมาณกองนี้นะครับ ผมก็เอา มาทำเป็นปุ๋ยเลยอะนะฮะ โดยผม วางกองไว้เฉยๆอย่างนี้นะครับผม นะครับโดยให้มันย่อยสลายไปเองนะครับ ก็ประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนนะครับมันจึงจะย่อยสลายได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝน ฝนมันจะตกลงมาเรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นโอกาสดีนะครับทำให้กองปุ๋ยของเรา นะครับย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับ โดยการหมักอัตโนมัตินะครับผม นะฮะ ถ้าเราเปิดดูมันจะร้อนมากนะครับ ร้อนมากนี่ฮะ ร้อนนะฮะ ถ้าเอาไข่น่าจะสุกครับผมนี่ร้อนมาก มันจะเกิดการหมักของ เนี่ยโอ้ร้อนร้อนมากนะฮะ นะครับอัศจรรย์มันเป็นธรรมชาตินะครับผม เกิดการหมักข้างในนะครับ ผมก็กองไว้อย่างนี้เนี่ยควันขึ้นเลยนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยมีควันขึ้นนะครับ เนี่ย เนี่ยมีควันขึ้นเลยนะครับผมเนี่ยฮะ นะฮะท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าผม อยู่ โดยตรงนะครับมองเห็นควันขึ้นเลยนะฮะเนี่ย เป็นควันขึ้นเลยนะฮะ ไอขึ้นไอความร้อนนะครับผมนี่ไอขึ้น นะครับมันจะทำให้เกิดการหมัก อยู่ในนี้นะครับผมอยู่ในกอง เศษหญ้าของเรานะครับ โอ้โหร้อนมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไข่ นะครับ เอาไข่มาดีกว่านะครับ ว่าจะได้กินไหม นี่ฮะไข่ นะครับไข่ไก่นะครับผม ไข่ไก่ใบนี้เดี๋ยว ผมจะ ลองพิสูจน์ว่ามันจะสุกไหม ผมใส่วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวมาปอกกันว่า มันจะสุกหรือเปล่าครับ นะฮะไข่ใบนี้นะครับผม นะซึ่งมันจะร้อนมากนะครับ เกิดการหมัก นะฮะน่าจะหลายวันนะครับ เนี่ย โอ้ควันขึ้นท่านผู้ชมนะฮะ พี่น้องครับพี่น้องครับดูครับดูครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับควันขึ้นเลยนี่ฮะ เนี่ยควันขึ้นเลยนะฮะพี่น้อง ครับดูด้วยตาเปล่า เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยควันขึ้นเลยเนี่ยควันขึ้นเลยเนี่ยร้อนมากโอ้โหร้อน นะครับร้อนมากนะครับ เนี่ยไข่ผมจะใส่ตรงนี้ครับ คอยดูว่าพรุ่งนี้ ผมมาปอกไข่ดูว่าจะสุกไหมนะครับ1 วัน นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าผมจะ มาดูว่า ไข่ใบนี้ตอนเช้าเวลานี้นะครับผมประมาณนี้ 8-9 โมง นะครับ เนี่ยพิสูจน์เลยนะครับผมโอ้โห ข้างล่างนี้ มันจะเป็นดำๆแล้วนะครับนี่เร็วมากครับ ไม่ต้องไปใช้จุลินทรีย์เลยนะครับผม ย่อยสลายเองอัตโนมัติเลย เนี่ยข้างล่างเป็นดำๆจะเป็นปุ๋ยแล้วนะครับเร็วมาก นะใส่ตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะ นะครับ ไข่ตัวนี้ไม่ได้ไข่สุกนะครับไข่สดๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพิสูจน์นะครับ แล้วก็นี่ไปเลยนะครับผม นะฮะ แสดงว่าย่อยสลายเร็วมากไอ้นี่แค่1 วันนะครับผม1 วันเองนะครับเนี่ย มันจะได้เป็นปุ๋ยหมักแล้วนะครับแค่1 วันนะครับเร็วมาก เศษหญ้านะครับ เศษหญ้าที่ตัดใหม่ๆนะครับ มันจะทำปฏิกิริยา ย่อยสลายค่อนข้างจะเร็ว นะครับ ค่อนข้างจะเร็วมากนะครับผม นะฮะแป๊บเดียวเลย นะครับแค่1 วันนะครับเดี๋ยวเราใส่ไข่ มันจะทำให้ร้อนมากนะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นไม้เรา แต่ห้ามนะครับ ข้อห้ามก็คือห้ามเอา สดๆอย่างนี้นะครับไปวางอยู่ใกล้กับต้นไม้ เป็นอันขาดนะครับผมหรือว่าไปวาง ใต้ต้นไม้ให้มันทับถมกัน เพราะมันจะเกิดความร้อน ต้นไม้ของเราก็ ทนความร้อนไม่ได้นะครับรากมันจะตายนะฮะจะทำให้ต้นไม้ของเราตายได้ เพราะฉะนั้นควรจะวาง หาที่วางหาที่เป็น เป็นกองปุ๋ยเลยนะครับผมสักที่แห่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าผม พื้นที่มันจำกัดไม่มีพื้นที่ผมก็วางอย่างเงี้ยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือปุ๋ยหมักที่ ผมจะนำเสนอ เศษหญ้านะครับ ที่เขาตัดมานะครับ ผมก็ไปขอมาได้ 2-3 กระสอบนะครับ ก็วางทับถมกันอย่างเงี้ยนะครับ นะ พอเผอิญมีฝนตกมาด้วยถ้าไม่มีฝนตกมันก็หมักได้นะครับผม เพราะว่าเศษหญ้า ใหม่ๆมันจะมีความชื้น ของต้นหญ้าอยู่ร้อนเหมือนกันนะครับผมหมักได้เหมือนกันนะครับ ก็มาดูตัวช่วยนะครับในการหมัก ทำให้ปุ๋ยเรา เป็นเร็วขึ้นนะครับเป็นปุ๋ยเร็วขึ้นนะฮะตัวช่วยตัวนี้ดีมาก นะครับ เนี่ย ตัวนี้มันกินจนใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เลยนะครับ ยาวก็ประมาณ 5 นิ้วได้นะครับ ตัวใหญ่นะครับดูนะครับท่านพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นตัวย่อยสลายซึ่งเขาจะชอบมากนะครับ เขาจะชอบมากนะครับเศษหญ้าเศษใบไม้กิ่งไม้ต่างๆ เป็นอาหารชั้นดีของเขาเลยนะครับ ซึ่งเขาจะชอบกินนะครับเนี่ยมากินอย่างนี้เลย อันนี้เขาเข้าไปข้างในของเศษหญ้ายังไม่ได้เพราะว่ามันร้อนครับ พอของเศษหญ้ามันลดความร้อนนะครับ เขาก็จะเข้าไปกินข้างในนะครับช่วยย่อยสลายเราอีกทางหนึ่งโดยเราไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่วางอย่างนี้ แค่เอาเศษหญ้าเศษใบไม้ต่างๆมาวางกองอย่างนี้ครับผม ระบบธรรมชาติเขาก็จัดการเองนะครับก็เป็นปุ๋ย อย่างดีนะครับ เป็นปุ๋ยกับพืชของเราอย่างดีโดยไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยแพงๆจากพ่อค้าคนกลางหรือว่าจากเจ้าสัว นะครับ เราก็ใช้ ปุ๋ยของเราเนี่ยครับและก็ที่สำคัญเราได้กิน พืชของเราได้กินอาหารที่เป็นออร์แกนิก เป็นอินทรีย์ มันออกผลผลิตมาเราก็ได้กิน พืชที่เป็นอินทรีย์ 100% เหมือนกันนะครับ มันเป็นห่วงโซ่ของอาหารนะครับผมนี่ฮะ นี่เขากินนะครับเขากินอย่างสบายเลยนะฮะดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยเขากินเศษหญ้านะครับ กินอย่างสบายครับ เยอะมากนะครับนี่ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับผม นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ นะฮะ เขาก็กินอย่างสบายใจนะครับ เพราะว่าอาหารของเขามีเยอะ เขาจะช่วยย่อยสลายอีกทางหนึ่งนะครับ เนี่ยเขากินนะครับ เนี่ยสบายนะครับผม เยอะนะครับผมนี่ ตัวเล็กนะครับ นี่เขาก็หากินนะครับผม แต่ของปุ๋ย เราไม่ต้องทำอะไรนะครับผม ง่ายๆเกษตรอินทรีย์นะครับทำแบบง่ายๆสบายๆนะครับผม แต่ก็ได้กินได้ปุ๋ยก็ไม่ต้องไปซื้อครับผม นี่ผมก็ไม่ได้ซื้อปุ๋ยนะครับ ซื้อเฉพาะ ขี้ไก่ รู้สึกว่า2กระสอบนะครับผมขี้ไก่แกบ นอกนั้นก็ไม่ได้ซื้อแล้วนะครับผมก็ใช้ปุ๋ยนี้ครับ ปุ๋ยเศษใบไม้กิ่งไม้แล้วก็ผสมกันไปแล้วก็ปลูก มันก็เจริญเติบโตแล้วก็ได้กินมีลูกออกมานะครับ นี่ฮะให้ดูได้เลยนะครับผม เนี่ยประโยชน์ของกิ้งกือนะครับผมเนี่ย ตัวช่วยในการย่อยสลายของปุ๋ยของเรานะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปไล่เขาอย่าไปทำร้ายเขานะครับผม เห็นสัตว์ตัวนี้มาเยอะๆยิ่งดีนะครับ ช่วยย่อยสลายเศษอาหาร นะครับ เศษอาหารของเราให้เป็นอาหารของพืชต่อไปนะครับผม เศษปุ๋ยของเราให้เป็นอาหารของพืชต่อไปนะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับ พี่น้องครับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าเป็นประโยชน์นะอย่างน้อย นะครับสำหรับท่านที่ทำเกษตรอินทรีย์หรือว่าเกษตรพึ่งพาตนเองนะครับผม แล้วก็เกษตรที่ไม่มีพื้นที่จำกัดต่างๆนะครับผม ก็มาดูไอเดียการ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยของเราโดยไม่ต้องไปซื้อครับผมหาเศษหญ้าเศษต่างๆนะครับ วัสดุที่เป็นธรรมชาตินะเศษใบไม้กิ่งไม้ทุกชนิด เป็นปุ๋ยของเรานะครับ เป็นปุ๋ยของเราให้กับพืช นะฮะพืชก็กินพวกเศษนี้เป็นอาหารต่อไปเขาก็เจริญเติบโตต่อไปนะครับ มันเป็นธรรมชาติ ของพืชนะครับผม นี่ฮะ พอสำหรับคลิปนี้ก็ผมให้ดูประมาณนี้กองปุ๋ยเพราะว่า ปุ๋ยที่มากองไว้มันเกิดความร้อนนะฮะจนควันขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ดูนะครับเอาไข่ มาวางแล้วพรุ่งนี้จะได้กินไข่กันหรือเปล่าครับผม ขอสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับที่รับชม คลิปนี้จนจบนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็น ไอเดียหรือว่าเป็นแนวทางนะครับ ในการประหยัดต้นทุนนะครับ ซึ่งปุ๋ยจะราคาแพงนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อปุ๋ยเราทำเองตามธรรมชาติ ตามวัตถุดิบ ตามวัสดุที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับผม ที่เราหาได้นะครับผม โดยพึ่งพาตนเองครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ